ผมไม่เคยมี cheat day เพราะผมไม่รู้จะโกงอะไรเลย นี่คือหุ่นแต่ก่อนตอนผม cheat day อาทิตย์ละครั้ง และอันเนี้ยหุ่นปัจจุบันกินแซบทุกวันโคตรมีความสุข หลายคนอาจจะมองว่าเราจะไปกินแบบดีตลอดไม่ได้ เราต้องมีวันปล่อยวางบ้าง ซึ่งผมก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผมมองว่าถ้าคุณต้องปล่อยให้หนึ่งวันของคุณมีความสุข แสดงว่าวันที่เหลือของคุณอ่ะ มันก็ไม่ใช่ชีวิตที่คุณอยากจะใช้มันจริงๆถูกปะ ผมเคยเป็นเหมือนกันคนที่ผ่านช่วงเวลาที่มีระบบเป็นแบบอืมในหนึ่งวันต่ออาทิตย์ต้องมี cheat day วันนั้นจะไม่สนอะไรเลยกินเท่าไหร่ก็ได้ แต่สุดท้ายผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ต่างอะไรกับการที่เหมือนเราอยู่ในคุก แล้วเราพยายามแหกคุกออกไป แล้วสุดท้ายเราก็ถูกจับกลับมาในคุกของเราเหมือนเดิม ผมเคยอยู่ในระบบที่ทุกอย่างมีดีและเลว ดีในที่นี้ก็อาจจะเป็นการกินอาหารที่ดี เช่นอาจจะกินไก่ กินผัก เลวก็คืออาจจะกินขนม กินของทอด แต่ก่อนผมจะใช้รูปแบบที่ว่าในหกวันน่ะ ผมจะทำสิ่งที่ดี เป็นแทบจะแบบทั้งหมดของวันวันนั้นเลย ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นวันที่ผมทำทุกอย่างที่มันเลว ผมขี้เกียจ มันเป็นวันพักของผม ผมไม่ออกกำลังกาย ผมกินขนม กินของทอด ผมไม่สนใจเรื่องแคลอรี่ แต่ว่าร่างกายเรามันไม่ได้เข้าใจความว่าดีกับเลวเหมือนที่เราเข้าใจ ร่างกายเรามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโดปามีน หลายคนที่เคยดูช่องผมอะอาจจะพอเข้าใจว่าระบบโดปามีนมันคืออะไร ถ้าให้อธิบายให้สั้นๆ ง่ายๆ มันคือระบบการให้รางวัลในสมองของคนเรา ซึ่งมันจะเป็นวงจรในสมองที่มันจะหลั่งออกมาเพื่อชั่งน้ำหนักว่าแบบแต่ละสิ่งที่เราต้องการที่จะทำเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะทำไหม โดยระดับโดปามีนเนี่ยมันจะขึ้นลงตามความรู้สึกของเรา อย่างเช่นสมมุติว่าข้างหน้าคุณมีแบบของหวานที่คุณชอบมาก คุณอาจจะเป็นคนชอบกินโดนัท แล้วคุณหยิบโดนัทกินแบบทันที ระดับโดปามีนของคุณตอนแรกมันอาจจะเป็นอย่างนี้ มันก็ขึ้นสูงเลย เพราะว่าคุณได้ทำในสิ่งที่สมองมันชั่งน้ำหนักแล้วว่ากินสิ่งเนี้ยมันจะทำให้คุณมีความสุขแล้วคุณรู้สึกคุ้มค่ามากๆ แต่พอเราทำสิ่งนั้นไปอ่ะกลไกของสมองมันจะมีระบบ balance ของตัวเองเสมอ พอมันขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะตกลงมา แต่กลับกันถ้าเกิดว่า คุณเห็นโดนัท คุณหิวมาก คุณอยากกินมาก แต่คุณเลือกที่จะไม่หยิบกินมัน โดปามีนมันก็จะตรงกันข้ามกัน เพราะว่าเราผิดหวังมาก แต่ก็เหมือนเดิม สุดท้ายมันก็ balance กลับขึ้นมาอยู่ดี ถ้าเราลองมองในภาพใหญ่คนที่มี cheat day ก็เหมือนเคสแรกใช่ไหม การทำแบบหกวันโหดีมาก แต่ระดับโดปามีนมันก็จะนิ่งๆ เพราะว่าเราทำอะไรที่มันน่าเบื่อ อาจจะตกลงด้วยซ้ำ อาจจะเป็นงี้ แล้วพอวันอาทิตย์ปุ๊บคุณซัดโป้ง กราฟพุ่งทะลุไปเลย แล้วต่อมาวันจันทร์แม่งตกลงมาปึ้ง แล้วมันต้องค่อยไต่ระดับขึ้นไปใหม่ จริงๆเราต้องมาเข้าใจก่อนว่า cheat day มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คนทั่วไปแต่แรก มันมาจากสมัยก่อน นักเพาะกายเวลาเขาแข่ง เขาจำเป็นต้องกดไขมันลงไปให้ lean ๆมากๆ เพื่อที่จะกล้ามเนื้อสวยใช่ปะ แต่ตอนที่เราอยู่ในสถานะที่เราต้องกินน้อยลง เราต้องออกกำลังกาย เพื่อที่จะรักษาตัวเปอร์เซ็นต์ไขมันให้น้อยไว้ตลอดเนี่ย ระบบเผาผลาญในร่างกายของเรามันทำงานแย่มากๆ เพราะมนุษย์มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีไขมันน้อย และเรื่องของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเรามันเละเทะไปหมด อย่างฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มีนัยสำคัญมากๆ มันคือฮอร์โมนที่ชื่อว่าเลปติน หรือฮอร์โมนแห่งความอิ่ม ซึ่งฮอร์โมนแห่งความอิ่มเนี่ยมันมีผลต่อระบบเผาผลาญโดยตรงมากๆ ถ้าฮอร์โมนแห่งความอิ่มทำงานได้ไม่ดี ก็ส่งผลต่อระบบเผาผลาญ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด concept ที่ว่า นักกีฬาเขาจำเป็นต้องกินอาหารเพิ่มเข้าไป หรือ refeed อาหารเพิ่มเข้าไป เพื่อให้ตัวฮอร์โมนแห่งความอิ่มเนี่ยมันกลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง แต่กลับกัน สิ่งที่คนทั่วไปอ่ะเอา concept ของคำว่า cheat meal มาใช้มันไม่ใช่เพื่อ heal หรือรักษาเรื่องของระดับของเลปตินเหมือนในเคสนี้ แต่คนอ่ะ มักจะเอามาใช้กับการที่เราจะได้รักษา เรื่องของ motivation ของเรา รักษาแรงบันดาลใจให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ต่อ เพราะว่า สมมุติว่า หก วันที่ผ่านมาคุณทำวินัยดีตลอด โดปามีนของคุณอ่ะมันก็จะตกลงถูกปะ เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราต้องพยายามที่จะทำเราต้องกินคลีน เราต้องออกกำลังกาย เราไม่ได้กินอาหารที่ชอบอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องรักษา balance ความรู้สึกของเราด้วยการแบบเออเดี๋ยวกูก็ต้องกินสิ่งที่กูชอบบ้างสิ เพื่อที่กูจะได้มีแรงบันดาลใจทำต่อ ใครจะไปสามารถกินอาหารที่ไม่ชอบแล้วก็ไปได้เรื่อยๆ อันเนี้ยมันทำให้มันเกิดความแตกต่างกันเพราะอะไร เพราะว่าที่มาของมันอ่ะมันมีไว้เพื่อที่จะอย่างที่บอกเนาะ รักษาเรื่องของระบบเผาผลาญทำให้ฮอร์โมนเลปตินมันดีมากขึ้น แต่นักกีฬาเนี่ยเขาไม่ได้มาแคร์หรอกเรื่องของโดปามีนเหมือนที่เราแคร์ถูกปะ เพราะกว่าเขาไปถึงจุดนั้นอ่ะเขาไม่ได้มานั่งสนใจหรอกว่าเขาจำเป็นต้องแบบทำในสิ่งที่แย่แบบแย่มากๆ เพราะว่าเขาเลยจุดนั้นมาแล้ว ซึ่งมันทำให้ผมคิดกับตัวเองว่าการที่เราจะมีความสุขเนี่ยเราต้องมาโกงตัวเองแล้วก็ทำอยู่ในระบบ วงจรอุบาทแบบนี้เนี่ยหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกปะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแล้วเราต้องทำยังไงแทน ก่อนอื่นพอเราเข้าใจเรื่องของโดปามีนแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ซับซ้อนอีกต่อไปละเราต้องเปลี่ยนจากเมื่อกี้ให้มันกลายเป็นแบบนี้แทนก็คือมีขึ้นมีลง ตามวัฏจักรชีวิตของมนุษย์มันไม่มีใครที่จะสามารถนิ่งไปตลอดแล้วก็ขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำเลย มันน่าเกลียดถูกปะเราต้องทำให้มันแบบนิ่งๆนิ่งๆไปเรื่อยๆเหมือนชีพจรในร่างกายของเราที่มันควรจะเป็นซึ่งจำที่ผมบอกได้ไหมว่า เราอ่ะอาจจะแบ่งเรื่องของอาหารเป็นอาหารดีและเลวก่อนอื่นคุณต้องเปลี่ยน mindset ก่อนระบบที่หนึ่งนะให้คุณเลิกคิดว่าอาหารมันดีหรือเลวแต่ให้คุณมองมันเป็นตัวเลขแทนอย่างไก่เนี่ย ที่มันเป็นอาหารที่ดีเพราะว่าไก่มันมีเนื้อที่ลีนมากๆถ้าเป็นอกไก่หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยแคลมันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแคล อย่างถ้าเป็นผักใบเขียวอย่างเงี้ยแคลก็น้อยมากแบบน้อยกว่าร้อยแคลแน่ๆส่วนอะไรที่มันเลวเช่นขนมขนมก็ขึ้นอยู่ว่าขนมอะไร สมมุติเป็นขนมห่อเงี้ยก็ห่อละสามร้อย เลห่อยี่สิบบาท แต่ละอย่างพอคุณมองเป็นตัวเลขแล้วอ่ะ คุณก็แค่ทำไงก็ได้ให้มันฟิตกับไลฟ์สไตล์ของเราในทุกๆวัน ทำให้ระดับโดปามีนของเราอ่ะมันยังอยู่ในระดับที่มันมั่นคง อย่างทุกวันนี้ผมกินประมาณ สองพันห้าร้อย แคลอรี่ ก็จัดแจงเอาได้เลยในกราฟนี้ ผมจะกินยังไงก็ได้ให้รักษาระดับความสุขของผมให้มันยังคง balance ต่อไปได้ในแต่ละวัน มันก็มีบ้างที่ผมกินอกไก่ มันก็มีบ้างที่ผมกินไก่ทอด เค เอฟ ซี เดี๋ยวผมลองแปะตัวอย่างอาหารที่ผมกินไว้ในจอ เราก็อาจจะมีวันที่แบบเราโดปามีนตก เราก็จะมีวันที่เราโดปามีนขึ้น แล้วก็มีวันที่ตก แล้วก็มีวันที่ขึ้น แต่เราอยากให้มันเป็นแบบภาพอย่างเงี้ย เพราะอย่างที่บอกเราจะมีความสุขแค่วันเดียว แล้วที่เหลือเราจะไม่ค่อยมีความสุข ไม่ใช่ชีวิตที่เราอยากให้มันเป็น แต่ถ้าเราสามารถทำให้มันมั่นคงแบบนี้ได้ มีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลง อันนี้คือชีวิตที่มันมีความสุขมากที่สุด และมันยั่งยืนมากที่สุด ผมขอ confirm เลย เพราะผมทำแบบนี้มาตลอด ต่อมาระบบที่สอง หลังจากเนี้ยพอคุณมี mindset ว่าคุณต้องมองมันเป็นตัวเลขอ่ะ คุณจะเริ่มมองทุกอย่างเป็นตัวเลขเอง โดยที่คุณใช้เครื่องมือต่างๆช่วย ใช้ เอ ไอ ใน Google อ่ะ search ไปก็ได้ว่าไก่หนึ่งร้อยกรัมมีกี่แคล จำเลขของตัวเองไว้ อย่างผมก็จะมีเทคนิคของผมที่ใช้กับตัวเอง แล้วก็สอนลูก train เนาะ ก็ เลข หนึ่งจุดสาม เนี่ยเป็นเลขที่ผมชอบมาก เพราะ หนึ่งจุดสาม อะเวลาเอาไปคูณอาหาร basic basic อย่างเช่นข้าว เอาไปคูณ หนึ่งจุดสาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ แคล ซึ่งตัวเลขตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวเลขที่เรามองข้าว หนึ่งร้อย กรัม ว่ามันคือ หนึ่งร้อยสามสิบ แคล แล้วโควต้าเรามีเท่าไหร่ เราก็จะได้รู้ว่าเรากินเท่าไหร่ อีกอันนึงที่ใช้บ่อยๆกับ หนึ่งจุดสาม ก็เป็นไก่ พวกไก่ที่เป็นเนื้อ lean ๆไม่ค่อยติดหนัง ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม มันก็จะเท่ากับข้าวเลย ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ แคล ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือ คือเนื้อทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นไซส์ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย โปรตีนมันจะเท่ากับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัม มันเป็นตัวเลขที่ทำให้เราสามารถกินโปรตีนต่อวันได้ง่ายมากขึ้น ต่อมาระบบที่สาม พอเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเลขอะไรเงี้ย ให้เราใช้พวกตัวเลขเนี้ยมาแทนอาหารที่มันทำให้เรามีความสุข อะไรก็ตามที่ทำให้เราสามารถยังคงพอมีความสุขได้ เช่น สมมุติว่าคุณเป็นคนชอบกินโค้ก อาจจะเป็นโค้ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันหวานเจี๊ยบเลยอะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มากินเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แทน หรือคุณอาจจะเป็นคนชอบกินไก่ทอดเหมือนผม สมัยตอนผม diet แล้วมีโควต้ากินแคลน้อยๆ ผมก็ลอกหนัง ผมก็กินแค่ตัวไก่ อย่างน้อยผมก็รู้สึกมีความสุขที่ได้กินไก่ทอด โดยทั้งหมดเราต้องรู้ว่าแคลอรี่ของอาหารแต่ละประเภทมันเท่าไหร่ และโควต้าของเรามันมีเท่าไหร่ พอผมทำทุกอย่างนี้ในชีวิตนะ ผมหุ่นเปลี่ยนไปเยอะมากๆ มันเป็นเพราะว่าระดับโดปามีนของผมอะมันมั่นคงพอที่มันไม่ต้องทำให้ผมต้องตั้งหน้าตั้งตารอวันใดเป็นพิเศษ เพราะการที่เราทำแบบนี้มันทำให้สมองเรามันคุ้นชินกับว่าโอเควันเนี้ยต้องมี cheat meal แล้วถ้าอยู่ๆวันนั้นคุณไม่มี cheat meal ให้ตัวเองอะแม่งแบบทุกอย่างมันจะแบบรวนไปหมด คุณจะเครียด คุณจะไม่มีความสุข คุณจะรู้สึกว่ามันไม่มีแรงบันดาลใจมากๆ เพราะฉะนั้นพยายามกำจัดสิ่งนี้ออกไป แล้วพยายาม balance อาหารในแต่ละวันให้มันมั่นคงแทน โดย key คืออย่างที่บอกรู้เรื่องของแคลอรี่ให้ได้มากที่สุด โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้เป๊ะ ให้เราพอรู้ที่จะสามารถกะให้มันไปในเส้นทางที่ถูกได้ มันเหมือนแบบคุณอยู่ในห้องที่มันมืด ถ้าคุณไม่มีความรู้อะไรเลย คุณเดินไป คุณก็ชนนู่นชนนี่ ถ้าเรามีความรู้มากมันเหมือนเป็นการแบบเปิดไฟห้องห้องนั้น คุณก็เดินหลบสิ่งกีดขวางได้ แต่ถ้าคุณพอมีความรู้ คุณอาจจะเหมือนมีเทียนแท่งหนึ่งที่ไม่ได้สว่างมาก แต่มันสว่างพอที่จะทำให้คุณสามารถเดินไปแต่ละจุดได้ โดยที่คุณไม่ชนอะไรนั่นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากฝากบอกไว้ หลายคนอาจจะกำลังติดอยู่กับเนี่ยไอเรื่องของโดปามีนที่ผมมองว่า เออเราเราไปได้ยิน concept ของเรื่อง cheat meal มาแล้วเราอาจจะไม่ได้ get part เนี่ยเออผมก็อยากจะนำเสนอ part นี้ให้ฟัง แล้วมันก็เป็นการเปลี่ยนชีวิตของผมเลย เพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมมารู้จักกับคำว่าโดปามีนอ่ะ มันช่วยอะไรหลายอย่างในชีวิตของผมมากๆ มันเรื่องฟิตเนสแน่นอนอยู่แล้ว ผมเปลี่ยนแปลงมามากๆ จากการที่ผมแบบ balance ตัวเอง ไม่ไปออกกำลังกายเยอะเกิน แล้วก็มีวันพักผ่อนให้ตัวเอง ไม่กิน clean จัดเกิน มีวันที่กินอาหารที่อร่อย อย่างทุกวันนี้ผมก็กินแซ่บมากเลยนะ คือหลายคนอาจจะคิดว่าผมแบบหุ่นดีใช่ไหม แต่คุณดูนี่ดิ ผมเพิ่งสั่งเซเว่นมา ผมชอบกินมากเลยเลรสปลาหมึก แล้วก็ชอบกินมาม่าเกาหลีรสชีส ผมก็สั่งมากิน เพราะมันคือสิ่งที่ผมกินได้ แล้วผมรู้ว่าผมต้องกินยังไงแต่ละวัน อย่างวันเนี้ยช่วงเช้าผมกินอาหารคลีนมากๆ ผมกินข้าวโอ๊ต ผมกินเวย์ ในตอนเย็นผมก็ว่าจะกินมาม่า แล้วก็ใส่ชีสใส่ไข่อะไรเงี้ย ซึ่งแคลอรี่มันก็เยอะ แต่ว่าผมก็กะไว้แล้ว เออ เพราะว่าช่วงเช้าผมยอมทนหน่อย ผมยอมกินอาหารที่ เออ อาจจะน่าเบื่อเล็กน้อย แต่ตอนเย็นผมได้กินอาหารที่อร่อย มันก็แฟร์ดีถูกไหม แล้วผมก็สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้ตลอด หรือสมมุติว่าต้องไปในสถานการณ์ข้างนอก ผมต้องไปปาร์ตี้ไปอะไร ผมก็บริหารเอา ตอนเช้าอาจจะกินคลีนเหมือนเดิม ตอนปาร์ตี้ก็จะได้กินได้เยอะๆ นั่นแหละ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ ผมรับเทรนออนไลน์ด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูรายละเอียดใต้ลิงก์ description นี้ ทักมาในไลน์ได้เลย ถ้าใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบาย